มันสามรสค่ะ มันญี่ปุ่น สามสีเลย กินง่ายๆ ที่แรกว่าจะไปซื้อกิน พอดีเขาปิดร้าน ร้านปิดเบิดทุกบ่อน เปิดร้านอาหารก็ปิด ค่อยเลยมาต้องทำกินเอง ทำกินเองก็แซ่บคือกันล่ะ หวานแซ่บ อร่อย นี่คือมันม่วง มันม่วง มันญี่ปุ่น มันหวานนะนะ อันนี้มันฮอลแลนด์ อร่อยมาก มันมีความหวาน หวานหวานมันมัน อร่อยค่ะ อร่อย อืม จิ้มกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรส ข่อยสิงึดเจ้าตีร้านอาหาร เจ้าว่าข่อยเป็นผู้ใด ข่อยเฮ็ดมาเบิดแล้ว ข่อยเป็นมาเบิดแล้ว ใช่ล่ะ อันนี้ก็แกงของเราค่ะ แกงสัมมะปิ แกงของเราก็จะมีทั้งเห็ด ใส่เห็ดลงไป เห็ดสามอย่าง สองอย่าง สามอย่าง ใส่ไก่ ใส่เห็ด ใส่ผักต่างๆ รับรองว่าแซ่บ ข่อยคิดค้นขึ้นมาใหม่นี่ ข่อยว่าข่อยกินข่อยสิตายบ่น้อนะ กินแล้วเราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ตาย เห็นบ่แสดงว่าบ่เป็นหยัง อาหาร ดัดแปลงคิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่ สูตรตำรับของตัวเอง แกงเห็ด สองอย่างสามอย่าง แซ่บ เห็ดหอม เห็ดหยังบุ เดาเอา ก็ว่ามันเห็ดหอมมันล่ะ คำใหญ่จ้ะ กินค่ะกิน กินวันนี้ไม่ต้องใส่ข้าว กินซื่อๆนี่แหละ กินโกโก้ กินซื่อๆ กินบ่ต้องใส่ข้าว คำบักใหญ่ๆเลยเห็นมัน ข้างล่างมันก็จะเป็นเส้นเปียก อืม อร่อย อืม เห็ดหอม แซ่บ แกงไว้หม้อหนึ่ง ต้มไว้ อุ่นไว้ อ้ายฝรั่งก็บ่กินนำดอก บ่มักกินเห็ด บ่มักกินก็เสร็จข้อยผู้เดียวของแพง อืม อร่อยค่ะ ทำกินเองก็ได้ อืม แซ่บอีหลี หาซื้อที่ไหนไม่ได้ อันนี้ก็เห็ดเด่น เห็ดออริจิบ่เขาเอิ้น ออริจิ ออริจิเนี่ย ตีนใหญ่ๆ มีแต่ตีน ดอกน้อยๆ กินแล้วมันก็จะปุดปุด กรุบกรุบ อันนี้ก็คือปลา ปลาที่ออกมาจากช่องแข็ง ค่อยต้องทำอาหารให้มันหมด เดี๋ยวเขาบอกว่าไฟจะไม่มาวันที่ยี่สิบห้า อืม อร่อย อันนี้ก็คือถั่วทอด แซ่บแซ่บเอามาใส่แกง ถั่วทอด ถ้ากินสดๆก็แซ่บ มันสิดังกรอบๆ มันสิกรอบๆกรุบๆ อืม อร่อย อร่อย กินค่ะ ขอตัวกินก่อนเด้อ กินไปจ่มไป ไปเที่ยวหัวตะกลับมา เที่ยวกลับมา ที่แรกว่าชวนอ้ายฝรั่ง เราไปซื้อ เราไปซื้อกินไหม ทั้งๆที่กับข้าวเรือนข้อยก็มี พอดีไปแล้วร้านปิด ร้านปิดเบิดเลย ซุปเปอร์มาร์เก็ตอิหยังก็ปิดเบิด บ่มีว่างซื้อ ก็เลยได้มากินนี่ล่ะ มาเฮ็ดกินเอา แซ่บ กินให้มันเบิดล้างตู้เย็น อืม